หรือว่าอย่าโดนกระทืบไหมล่ะหรือจะโดนอัวกระทืบแล้ว
ขอเตะหน้าทีหนึ่งได้ไหมล่ะมามาอัว
อุ้ยแล้วมีเฮียอะไรไอสัตว์เอาป้า22ป้าเฮียขยะเอาป้า
ว่าครับเฮีย
ฉันต่ำ นายชนไหมอ่ะนาย ชนไหมอ่ะอ้าวไอสัตว์มองหน้ามองคุยอะไรสาวป้าสาวป้ากูต่อยหน้าร้านแล้วมันเดือดร้อนมึงเหรอไอ้สาวดิสาวยาวดิ น้องแต่งตัวอะไรไปไกลๆปะพี่ไม่ค่อยชอบคนแต่งตัวอย่างนี้เลยน้องใครเนี่ยแต่งตัวเฮียอะไรมึงไอสัตว์ฮะแต่งตัวเฮียอะไรมึง
เอาดิเอาดิ
ไอเฮียอะไรมึงไอสัตว์ฮะแต่งตัวเลื้อนเหรอ
เอาจมหมัดจมจัดหมัดจมจัด
ยาวยาวหมัดจมโอ้สุดยอดน้องสุดยอดเด็กๆเด็กๆทำดีเด็กๆสวยสวย
ลานหมัด หมัด สวย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอา
เอาสกิป
เตะกูไหมอ่ะเตะกูไหมอ่ะ
ไอ้ชุดแดงชุดแดงชุดแดง
เฮ้ย เฮียอะไรมึงไอสัตว์ไอ้เฮียอะไรหลุดเหรอไอ้ควายเฮียหลุดเหรอ
เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรสัตว์
เอาเสื้ออยู่ไหนอ่ะ เสื้อกูอยู่ไหนอ่ะ
พี่โก
อุ้ยหูเย็ดแม่กูสะดุ้งเลยหากเลื้อนจะโดนแบนทุกกรณีไม่ตักเตือนเห็นไหมครับ
F4
หากเลื้อนไม่มีการตักเตือนนี่มึงเห็นไหมเนี่ย บัตร นี่ไงเจอละ กูได้รถ3อันละ
ว่าลือเป็นอะไรมา
อะไรของเองอ่ะ
ลือเป็นอะไรมา
แม่ได้เป็นอะไรวะเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
ว่าถามเลย ว่าก็เพิ่งมาเหมือนกันว่าบินมาจากเมืองปักกิ่งเลย
ใช่เหรอ ปักกิ่งเลยเหรอ
อืมใช่โอ้ยโอ้ยอย่าทำอ้วน
<laughs> ขอโทษขอโทษ
โอ้ยอ้วนเจ็บไปหมดแล้วอ่ะ
เจ็บอะไรอ่ะ
เจ็บแก้มโหนกแก้มอ้วนนี่ราคาแพงอุตส่าห์ไปสัญญกรรมมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
หรืออยู่แก๊งงูเขียวเหรอ
งูเขียวอะไร
มันเนี่ยสุดเรือเนี่ยเป็นลายงูไม่ใช่เหรอ
ลายงูอะไร
ลายรอยเลื้อยงูอ่ะ
รอยงูคืออะไร
รอยเลื้อยอ่ะหรือไม่เคยเห็นรอยเลื้อยพญานาคเหรอที่กิ่งเขาออกจะโด่งดังอ่ะหรือไม่รู้จักได้ไง
เติมเปิดรถดิครับพี่
ไอ้ยาลืมมาจากไหนอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา หรือว่าอย่าโดนกระทืบไหมล่ะหรือจะโดนอัวกระทืบแล้ว
เออ ว่าไม่อยากโดนกระทืบ
ดีแล้วดีแล้ว
ขอเตะหน้าทีหนึ่งได้ไหมล่ะมาเลยมาอัว
อุ้ย แล้วมีเฮียอะไรไอสัตว์เอาป้า22ป้าเฮียขยะเอาป้า
ว่าครับเฮีย
ฉันต่ำควาย พีเตอร์ไม่ได้ยินเสียงพี่
กูยังไม่ได้พูด
อ๋อเขาบอกว่าเรือนห้ามโดนแบนแล้วเราจะมี story กันโดยการชนรถแล้วก็หาเรื่องกันดีกว่าว่าพี่อันนั้นอะ
คือกูจะโดนแบนใช่ไหม
นี่คืออะไรวงแดงคืออะไรวะฝ่าฝืนวงแดงคืออะไรวะ ผมมีแต่เฮียอะไรอุ้ย
เขาตีกันเปล่าเคอร์ฟิวอ่ะเฮ้ยอย่า
ไม่รู้ แล้วคือยังไงอะแล้วคือยังไงอะคือกูเข้าไปไม่ได้หรืออะไรหรือยังไงอะไร
เข้าไม่ได้น่าจะเข้าไม่ได้ กระทืบอีก
ขอโทษครับ
แก๊งอะไรเนี่ยพี่
แก๊งอะไรอะ เหรอครับเราแก๊งอะไรอะ หรอครับแก๊งอะไรอ่ะ
คุยกับใครน่ะ
หรอครับแก๊งอะไรอ่ะ ใส่สูทผมได้ไงเนี่ย มึงใครเนี่ย ไอเรือน หลับกันเปล่าวะเหี้ยพวกขยะแก๊งขยะ บีบแต่เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยขยะ ยี่กาก
ต้องงานต้องงานเจมส์ต้องงาน
พี่เราจะไปไหนดีวะตรงนี้มันจุดไฟมันอยู่ตรงไหนอุ้ยกูเจอผู้ประสบภัยละ
สวัสดีครับพี่
พี่พ่อมึงอะ
ฮะ
ลูกคนเดียว
เออลูกคนเดียว
มึงพูดว่าอะไรนะไอ้สัตว์
ลูกคนเดียวไอ้ควายต่อยปะต่อยปะมึงเอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
พูดอะไรไอ้เหี้ย
คุยไอ้
เหี้ย
น่ะไม่กล้า
สัตว์
หน้าหีเหี้ย
โอ้โห พี่มันด่าพี่ก็นะ
ด่ามึงอะเจมส์ไม่ใช่พี่
อ๋อโอเค เอ้ยชนไหมอ่ะฮัลโหลชนไหมอ่ะ ฮัลโหลนายชนไหมอ่ะฮัลโหลนาย
พูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหลนายชนไหมอ่ะนาย นายชนไหมอ่ะนาย นาย นาย ชนไหมอ่ะ ฮัลโหลนาย นายชนไหมอ่ะ โอ้คุณเหนื่อยวะเมื่อไหร่มันจะได้ชกกันวะพี่อยากชกคนวะพี่ดูดิ
มันคือเคอร์ฟิว
แล้วไงแล้วเราไปต่อยแล้วปะ
แต่มันปะข้างในมันเสา แค่ใส่ชุดไง ชุดให้เหมือนกัน
แล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปใส่ให้
เฮอชงเฮอชี่อะไรของพี่พี่ไหวไหมนี่
แบ่งกันทุกส่วน
อ๋อโอเคแอดอยู่บนหัวมั่วครับมั่ว
ไอ้ที่นี่ก่อนเลยไหม
พี่กูจะใส่ชุดพี่เจไม่ได้ไปโยกนะ
เลขอะไรอะเสื้อเลขอะไร
108พี่108อ้าวอ้าว อ้าวไอสัตว์มองหน้ามองคุยอะไรมองคุยอะไรมองคุยอะไรคุยอะไรอะคุยอะคุยอะกระจอกคุยอะสาวปะ
คุยอะไร
สาวปะ สาวปะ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  สาวปะไอสัตว์โอ้ยกระจอกไอควายมาเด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 อยากโดนชนเอาเดเอาเด
เดี๋ยวขับรถชนแม่งหรอกไอ้เหี้ย
ฮัลโหลต่อยกันทำไมหน้าร้านทำเนี่ย
ไม่รู้หออยู่เดี๋ยวหอมาต่อยครับ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรต่อยกูบ้าไอสัตว์เอาปะ มึงเป็นเฮียอะไรแล้วมึงเป็นเฮียอะไรเอาปะแล้วเป็นเฮียอะไรกูต่อยหน้าร้านแล้วมันเดือดร้อนมึงเหรอเฮ้ยสาวดิสาวยาวดิมึงเอามาดิแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วมึงเป็นไรมึงเป็นไร
คุย คุยเบี้ยวมึงอ่ะมึงเบี้ยว
เอาดิเอาดิ
เอ้ยมาต่อยกันทำไมครับเนี่ย
เอาดิ
เบี้ยวมึงไปไหน
ยี่กากมึงขึ้นรถไหมอ่ะไอ้กระจอก
เบี้ยวเหรอไอ้คุยไอ้คุยกากไอ้คุยเบี้ยวไอ้เหี้ย
อีกากเอ้ย
เดี๋ยวพวกมึงเจอเดอะบอสกูแน่ไอ้แค่
เอ้ยจะบอกเลยมึงไอ้เหี้ยกระจอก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 
ได้ ได้หอ
ที่รถ
พวกมึงเจอ
แตกอะไรเหี้ย
ขั้นไหน
เดี๋ยวพวกมึงเจอไอ้เด็กช่า
อะไรอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพวกมึงเจอ
เสีย โอ้โหมันข้ามอย่างนี้ได้เลยเหรอพี่ มันข้ามอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มันมาเต็มบบจังวะ
เออ
เห็นแม่นึกว่าดาราเฮียมีแต่คนตาม
ไม่พี่ดูสภาพคนตามดิ
แค่ตามไอ้เฮีย
จ้องจะเอาชีวิตอ่ะ
จะเข้าโรงพยาบาลไงวะไอ้เฮียนอนเตียงนอนเตียงนอนเตียง ตายแล้วกูเข้าวง โนสนโนแค
ก็จะเข้าโรงพยาบาลเนาะกูจะเข้าโรงพยาบาลมานั่งโรงพยาบาล ฉีดยาครับ นอนไหนครับนอนได้ไหม
นอนเตียงเลยครับนอนเตียงเลย
นอนเตียงไงอ่ะนอนเตียงไงอ่ะนอนเตียงไงครับโหลครับนอนเตียงไงครับนอนเตียงไงอ่ะ ตามป้าตามน้อง ตามน้องชาย อ๋อเหรอครับนอนเตียงไงครับ
เฮ้ยมึงก็ไปใส่ชุดดีมึงจะได้นอนได้อ่ะ
ใส่ชุดไหนครับ
หน้าเดินเข้าไปอ่ะ
ขอบใจมากควาย
ไปแม่มึงไง
อุ้ย หลากพูดกันแรงจังเลย
ฮัลโหลเฮีย
ว่าไงน้อง
มีสูตรน้ำเงินมาหาเรื่องผมอะเมื่อกี้
มันเบี้ยวพวกกาก
ผมโดนแรงเขียว
เอาเลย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 
ทีมหมด
ทีมหมดมีอะไรมึงบอกพัตเตอร์เลย
ใครวะ
ใครวะ เฮ้ยแล้วเราคันนี้วะพี่เตอร์
คันนี้
ไอ้เหี้ยเจมส์รถกู
อะไรน้อง
รถกู
เฮ้ยน้องลง เฮ้ยลง
รถกู
ลง
ไอ้เจมส์รถกู
ลง
กู
ลงให้
แต่งั้นมึงลงไอ้งั้นขึ้นไปเลย
มันโง่มันโง่ดีเนาะ
แลนเขียวมันมีรี่อะสูตรเรามีรี่อยู่อะพี่
อ่ะเดี๋ยวไป ช่วยแก๊งเราเว้ย
ช่วยแก๊งไว้ช่วยแก๊งไหนวะแลนเขียวคืออะไรวะ
ขโมยไหนน่ะเราช่วยแก๊งเราเว้ยช่วยเพื่อนดิเว้ย
ไหนวะยังไม่เห็นใครสักคนเลยพี่ ไหน
ไหนคุยกับที่นี่ดิ
ฮัลโหลไหนวะไหนไหนไหนมึง
หาเรื่องผมไหนเสื้อส้มเนี่ย
ไหนเสื้อส้มมึงว่ามีแต่เสื้อเหลือง
เอ้มึงคล้องอะไรป่ะ
สวัสดีครับพี่
ไม่มึงคล้องอะไรเปล่า
มึงลงรถดิมึงมีตอรี่แล้วมึงลงรถดิ
ไม่ได้มีพี่ผมไม่ได้มีเรื่องเพิ่งมาเนี่ย
เอ้มึงชูอะไร
ไปไกลส้นตีนปะ
ไม่ใช่ผมพี่
เย้รุ่นใหญ่ชารุ่นใหญ่
ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
สี่กล้อง
อะไรปะล่ะ
อุ้ย ได้แล้วพี่ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
ออกโรงพยาบาลได้อีกแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้ว
เบื่อว่ะ
ไปแจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งแบนไว้แจ้งแบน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 กูแจ้ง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 
เยอะเลยไหมเก่าออกมาดีมาดีมาดีตามไม่ทันดีตามไม่ทันดี
ปล่อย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 ให้ค่าให้ค่าเนาะไม่ให้ค่าเนาะพี่เนาะไม่ให้ค่าเนาะพี่เนาะ
ชิวชิว
ไม่ให้ค่าไม่ให้ค่าไม่ให้ค่า
แล้วโดนหรือยังก็ไม่โดน
โทษครับ ก็มองไม่เห็นเนาะผ่าวงแดงมาใครจะเห็นเนาะพี่เนาะ เฮ้ย ขอโทษนะครับ
ก็ครับ
โทษครับอันนี้หนูชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อกองกับแก๊ง
อันนี้พี่ชายผมอยากมีอะไรคุยด้วยอ่ะ
อ้าวเราขอไปนอน
ไม่ เอาให้ชนไปน้อง
อุ้ยแต่งตัวคุ้นจัดเลยแต่น้องเอ็งแต่งตัวคุ้นจัดเลยอ่ะเอ็งแต่งตัวคุ้นจัดเลยอ่ะ
พี่
แต่งตัวเหมือนพ่อมึงตอนเด็กๆอ่ะ ไปเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาทันกันเวลามีอะไรมีอะไรเพื่อน
ฮัลโหลครับ
ครับ
มีอะไรกันนะเพื่อน
โดนสูตรแดงเปิดครับ
เอาเลยครับเอาเลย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 
เอาเลยครับเอาเลยครับ
คนไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอยู่อะไรอยู่แล้วไหนเดี๋ยวไปเอง
โอ้ดูดิมีแต่เหลือนโอ้
ฮัลโหลพี่ว่าผมแต่งตัวเหมือนพ่อใครนะพี่
น้องแต่งตัวอะไรไปไกลๆปะพี่ไม่ค่อยชอบคนแต่งตัวอย่างนี้เลยน้องใครเนี่ย
เรื่องพี่อย่าทะลึ่ง
ใครไม่แต่งตัวอย่างโคตรเอ๋อ
เออแต่งตัวอย่างเอ๋ออ่ะกูเอง
อย่าทะลึ่ง
แต่งตัวเฮียอะไรมึงไอสัตว์ฮะแต่งตัวเฮียอะไรมึง
เอาดิ
ไอเฮียอะไรมึงไอสัตว์ฮะแต่งตัวเลื้อนหรอแต่งตัวอะไรมึงแต่งตัวเฮียอะไรมึงแต่งตัวเลื้อนจัดไอสัตว์ฮะ
เย็ดแม่กูได้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
มันเป็นตัวแปร
ผมน้องเสียบุ๊ก
เฮียแต่งตัวอย่างเสี่ยวแต่งตัวก็เลื้อนนี่กระจอกไอควายเฮียขยะไอควาย3 4เฮียเฮียกระจอกเฮียมึงก็สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวแต่งตัวก็เลื้อนไอ้โง่
น้องมึงกับพวกกูอะคนละเวท
เออไอควายเฮียฟอร์มทำเป็นเท่สัตว์เฮียขี้ยะ
อะไรก็ตึงเกินเพื่อน
ตอนนี้มีเรื่องกับใครอ่ะ
ตอนนี้มีเรื่องกับใครอ่ะ
ไปเลยไปเลย
มีกับสุดแดงครับสุดแดง
ไป
มึงต้อง
นี่ไงสูตรแดง
ตัวพี่มีเรื่องกับใครพี่โกพี่
เฮ้ยเอาสุดไหนเอาสุดไหนเอาครับตำรวจครับโดนครับโดนเปิด ให้เพื่อนเอาเอง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เว
ฮัลโหล
เว
พี่ครับผมไปชุบหน่อยพี่ขอโทษพี่ครับขอโทษ
เตอร์รถอะพี่รถอะ
วิ่งเร็วนะ
อะไรวิ่งอะไรพี่อยู่แบ็คหลังเสมอว่ามีปวดหัวโอ้โหดูดิ โอ้โหครับน้องครับเลื้อนอะไรอ่ะ
ออกครับ
โหลครับเลื้อนอะไรอ่ะ
ออกวงครับออกวงครับ
ครับกูทำอยู่ครับกูทำอยู่
อะไรครับ
ไม่ใช่หมายถึงทำอยู่ครับผมคุณตำรวจ
กำลังออกครับ
กำลังออกครับผมคุณตำรวจ
ก็พี่ยิงผมจะออกไงพี่
เฮ้ยมีคนโทรมา
มีอาการครับจะมีอาการ
ครับผมครับขอโทษครับ
พี่ครับพี่ขอโทษครับ
ฮัลโหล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 มึงยืนเล่นโทรศัพท์อะไรมึงอ่ะฮะ มึงเล่นโทรศัพท์อะไรมึง
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้โกเจม
เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ
ทืบกระทืบกระ
ทืบกระทืบเอาดิ
เฮ้ยพี่โกเจม
ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเอามาเฮ้ยรถกูไม่เป็นไรอ่ะเอามันขโมยรถไม่ได้มันขโมยรถไม่ได้มันโดนแบนน้องมันโดนแบน
อ๋อโอเคแวะมาเดินเล่นนิดหน่อย
ได้
นิดหน่อยแม่งเอากูเลยนี่หว่า
โอเคโอเคน้อง
อาจารย์
เอาเดี๋ยวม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 ึงเหยียบเดี๋ยวมึงเหยียบเดี๋ยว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 น้องกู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 
มีใครมวยกูไหม
เอาเดี๋ยวเออยาวยาวยาวดิยาวดิแต่กูยาวไปเฮ้ยมึงเอาดิมึงล้มดิมึงชุบดิยาวเออเออเออ เอาดิเออลาดไปเอาแม่งดิ เออยาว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 ไป
ได้สวย
ได้ส่วนไหม
ได้ส่วนไหม
ได้ส่วนไหมจินได้ส่วนไหมยาวยาวหมัดจมโอ้สุดยอดน้องสุดยอดเด็กๆเด็กๆทำดีเด็กๆสวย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 มือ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 สวยสวยสวย
ทำเรื่องนี้พี่เจม
มึงอ่ะกับกูเมื่อไหร่ก็ได้เลยเชื่อนาย ไปโรงพยาบาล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  เฮ้ยน้องอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางพี่รีบพี่รีบ
เอ้าเลือน
ผมบอกว่าเอ้าเลือน
ดำเหรอเนี่ย
จะจอดรถครับโทษครับโทษครับ จะจอดรถครับจอดรถ มีอะไรเปล่าครับไม่พอใจอะไรเปล่า อาจะเอากูไหมใครลงในโรงพยาบาลอ่ะกูได้หมดนะ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้พวกกันน้องพวกกัน
โทษครับพี่โทษ
กันโอเคแล้ว
เฮ้ยหลอผมล่อมันมาโรงพยาบาลตัวหนึ่งมันขึ้นรถมากับผมนะ
โอเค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 มาโรงพยาบาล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 สวยสวย
เสียงเราไม่ได้อะเสียงเราไม่ boxing กันเลย
ไม่เหี้ยมึงก็มาเลยเหี้ยกระจอกมันจะตัวไหนวะไม่ตัวไหนวะตัวไหนเอาเพื่อนกูมาไอ้สัตว์ไม่ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาเตะกูไหมอ่ะเตะกูไหมอ่ะเตะไหมอ่ะ โอ้โหแค่มาเตะกูแค่มาเตะกูเด็กๆกูเอาให้
มันนี่เดี๋ยว
อยู่ไหนวะมันตายอ่ะมันตายยังไอ้เหี้ยแอคเหรอเอามันเด้เอามันเด้ มันแอคไอ้เหี้ยอะไรวะมึงเอามันเด้มันมาเตะกูมันมาเตะกูฮัลโหลน้องมึงเตะอุ้ย
มาน้อง
ฮัลโหลมึงเตะกูมาเฮ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้เตะกูเหรอไอ้สัตว์ยี่กระจอกเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์ฮะเหี้ยมาเตะกูเหี้ยอะไรมึงคนละเรื่องคนละระดับเลยไอ้สัตว์นี่ขยะ
คนละวันเลยสัตว์
สวยไป
โอ้โห เฮ้ยเหี้ยอะไรเบอร์ไอ้สัตว์อะเหี้ยอะไรหลุดเหรอไอ้ควายเหี้ยหลุดเหรอสามแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งเดียว
เป็นที่อะไรใส่พี่เจมงูเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
ตายตายตายเหี้ยขยะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่หรอใช่หรอใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ครับหมอต่อยในโรงพยาบาลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมออะไรอะหมออะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
มึงเอ๋ยเหี้ยอะไรมึงเอ๋ยเหี้ยอะไร
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยถ่ายรูปดิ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 
เป็นอะไรเขียวป่ะพี่เจมพี่เจม
ได้
ได้นะ
ได้
พ่อหาแม่มึงไงกู
เฮ้ยไม่อุ้มพี่กูอุ้มพี่กูไอหัวแค่ มึงลงไปอุ้มดิ
ไปได้เลยเขียวนะพวกมันอยู่
เฮ้ย
มึงลงไปอุ้มดิน้องลงไปอุ้มอุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ ไม่ใช่
ไปด้วยคนหนึ่งครับ
ไม่มึงอุ้มศพแดงขึ้นมาดิ อุ้มไอ้อะไรโอ้ยข่วยเอ้ยแป๊บนึงอุ้มศพแดงเอง มึงก็ไปกันทีละคันดีมึงไปคันนู้นไอหัวไอมึงปล่อยพี่กูลงแล้วมึงไปคันนู้นดิปล่อยพี่กูลงเออ
คันนี้ว่างครับคันนี้ว่างครับ
โอ้โห
มาแล้วแลนเขียว
ไปแล้วเขียวไปไหนวะ
เนี่ยตรงไปเลี้ยวซ้าย
ไอ้เพื่อนมึงอยู่เนี่ย เฮ้ยเพื่อนใครวะเพื่อนใครวะไอ้สัตว์มึงเห็นเพื่อนมึงป้ายี่ขยะไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเพื่อนมึงกระจอกเลยไอ้ควายไอ้กากไอ้กาก กลัว โอ้งานหึมอ่ะดูดิงานหึมอ่ะ วันสุขยะไอ้เหี้ยสุขยะไอ้กากว่าสุดกากาเอาปะลงปะลงปะ
ไม่เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่งครับ
ตรงนี้แยกย้ายมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า
แจ้งมาครับแยกย้ายด้วยครับแยกย้าย
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เปียกกันแฟร์ปะไอ้เปียกกันแฟร์ปะไอ้เปียกกันแฟร์ปะ
ยังไม่ทำอะไรเลยแยกย้ายเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูด ไม่พี่จะออกแล้วเปียกเอ้ยเปียกเป็นอะไรเนี่ยเอ้า เปียกพี่ทำอะไรผิดเนี่ย
เปียกแฟร์ครับ
พี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดเอ้า ฮัลโหลครับไม่ใช่ครับผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้พูดเลยครับ
โอ้เหงาเล่นคนเดียวอีกแล้วไอเจมบินอีกแล้ว
ออกได้ครับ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 ออกได้
ฮัลโหลเด็กๆมาเชียร์กูหน่อยเด็กๆฮัลโหลเด็ก
สอง
พี่
ไปครับ
ปล่อยพี่ผมหน่อยปล่อยพี่ผมหน่อย
ไม่ออก
โดน
ไม่ออกนะผมบอกให้ออกแล้วนะอันนี้
ไม่ใช่พี่ชายใจเย็นครับพี่เขาให้คุยออก
ผมบอกให้ออกนะ
เฮ้ยแล้วใครมันไปเรียกเปียกอันแฟร์ว่ามันไม่ใช่กูอ่ะเฮ้ย
อ้าวถ้าไม่ใช่พี่แล้วผมยิงโดนได้ไงครับ
ไม่รู้แล้วเป็นพี่ที่ไหนแล้วพี่ไม่ได้พูด
ผมมือปืนก่อน
ไม่ได้พูดครับพี่ไอสูตรแดงพูดครับ
ออกไหมครับเอ้ายังไม่ออกอีกเหรอครับเนี่ย
โอ้โห50 นาทีโอ้โห เจอกันด้วยน้องเจริญเจริญเด้อ